สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Gamer Thailand นะฮะก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่สมัยเด็กผมเล่นไว้แล้วมันไม่จบนะครับ เพราะว่า ยี่สิบ ปีละมันเด็กมากๆแล้วครับ ก็วันนี้นะฮะมาพบกับเกม Digimon World สอง นะครับ ก็เป็นเกม Turn Based Digimon Battle นะครับ ที่สนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นไงมาดูกันนะครับ เปิดเกมมานะครับ เราก็จะได้รับบทเป็น Tamer หนุ่มไฟแรงนะ ชื่ออากิระนะครับ ก็ ในเริ่มเรื่องนะครับ เราต้องสอบเป็น Tamer นะครับ ในโลกของ Digimon World ภาคนี้นะครับ เราจะ ต้องเป็น Tamer นะครับ ที่เหมือนเข้าสังกัดในการ ปกป้องโลกนะฮะ เป็นกองทหารอะไรประมาณนั้น นะครับ เราก็จะฝึกกับคุณซูโดกอนนะครับ โดยคุณซูโดกอนเนี่ยก็จะให้เรา ไปสอบนะครับ เพื่อจะได้รับ Digimon Partner นะครับ เริ่มเรื่องมาเราก็จะเข้าไปที่สังกัดของซูโดกอนนะครับ นี่ครับ เราก็จะพบกับหัวหน้าของซูโดกอนนะครับ เขาก็จะ ให้ภารกิจเรานะครับในการปกป้องเมืองดิจิตอลนะครับ โดยการตามซูโดกอนไป กำจัดดิจิมอนที่บูธโดเมนนะครับ พอรับภารกิจมาแล้วนะครับ เราก็จะตามซูโดกอนไปนอกเมืองนะครับ พอเราออกจาก ตัวของต้นสังกัดของซูโดกอนนะครับ ที่ชื่อว่าบูฟอลคอนเนี่ย เราก็จะมาที่ประตูเมืองนะครับ เราก็จะพบกับคุณคาโร่นะครับ ที่ จะคอยมอบภารกิจให้เรานะครับ ส่งเราไปนอกเมืองนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเรายังไม่มีดิจิมอน เราก็จะต้องยืม ตัวดิจิมอนของซูโดกอนที่จะเป็นผู้คุมสอบเราในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้เราได้ license นะครับ หรือว่า ได้สิทธิ์ในการครอบครองดิจิมอน รวมไปถึงดิจิบีเทิลหรือว่า รถที่เราไว้เดินทางออกไปนอกเมืองในการไปปราบดิจิมอนทั้งหลาย นะครับ คุณคาโรก็จะส่งเราออกไปนอกเมืองครับ โดยที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือบูธโดเมนนะครับ ซึ่งอยู่ข้างล่างเมืองดิจิตอลนั่นเอง หรือดิจิตอลซิตี้นะครับ พอเข้ามาเราก็จะ มาถึงโดเมนแล้วนะครับ ก็จะได้ขับตัวรถที่ชื่อว่า ดิจิบีเทิล นะครับ ในช่วงนี้ก็จะเหมือนเกมจะสอนเราเล่นนะครับว่าระบบมันเป็นยังไงต่อสู้ยังไงนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น อ่าสองฝั่งนะครับ ฝั่งละ อ่าสามตัวนะครับดิจิมอนสามตัวเป็น สาม วี สาม นะครับ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะใช้ดิจิมอนของซูดากอนไปก่อนนะฮะเพราะเรา ยังจับดิจิมอนไม่ได้รวมถึงไม่มีดิจิมอนด้วยนะครับ ครับเราก็จะต่อสู้กับดิจิมอนป่านะครับเพื่อไปกำจัดเรโอมอนตามที่ หัวหน้าบูฟอลคอนนะครับมอบหมายให้รับภารกิจให้เรานะครับในการสอบครั้งนี้ พอกำจัดได้เราก็จะได้รับค่าประสบการณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นของดิจิมอนซูโดกอนนะครับนั้นช่างมัน เราไม่ได้ไม่ได้ไม่เสียอะไรแล้วนะครับ ไปต่อครับ โอเคเราก็เดินทางต่อไปยังชั้นต่อไปนะครับ ตัวเกมจะเหมือนเป็น dungeon นะครับระบบมันก็จะสอนว่า ถ้าคุณจะไปชั้นต่อไปนะครับก็ก็จะต้องเข้าวาร์ปหน้าตาแบบนี้นะ เราขึ้นชั้นต่อไปเราก็จะเป็นชั้นของบอสนะครับซึ่งกำแพงมันจะเป็น คล้ายๆแผงวงจรนะครับก็จะเป็นการบอกให้เรารู้แล้วว่าอันนี้ชั้นบอสแล้วนะ รวมไปถึง ตัวของซูโดกอนก็จะสอนเราอีกระบบหนึ่งคือพื้นนะครับพื้นของ dungeon ก็จะส่งผลต่อ ระบบธาตุในเกมนี้นะครับก็คือจะมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุ จักรกลนะครับซึ่งก็จะมีการแพ้ธาตุชนะธาตุกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ใกล้ถึงห้องบอสแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่เป็นไฟ ตอนนี้เราก็พบเลโอมอนนะครับตามที่ ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมาก็คือการกำจัดเลโอมอนที่บูธโดเมนนะครับก็จะเป็น boss fight ครั้งแรกของเรานะครับ โอเคครับในทางฝั่งของบอสนะครับก็จะประกอบด้วยเลโอมอนวีดรามอนแล้วก็ทอยอากูมอนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เก่งอะไรเลยครับเพราะว่าดิจิมอนของเรานี้เป็นร่าง ultimate ทุกตัวนะครับ ก็ฝั่งเลโอมอนนี่ก็เป็นร่างแชมเปี้ยนสองตัวนะฮะร่าง rookie หนึ่งตัวก็ ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรเรานะครับก็ แป๊บเดียวก็ชนะนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ พอกำจัดเลโอมอนได้นะครับ ก็ได้รับค่าประสบการณ์บวกกับเงินอีกนิดหน่อยนะครับ ตัวเงินนี้จะอยู่กับเรานะครับ แต่ว่าดิจิมอนเดี๋ยวจบตัว tutorial นี้เราก็ต้องคืนซูโดกอนไป พอกำจัดบอสนะครับ ก็คือเราก็จะเห็น portal ที่เขียนว่าทางออกนะครับ exit เราก็ วาร์ปกลับเมืองนะครับ ก็เป็นอันจบ tutorial นะครับ ซึ่ง เป็น part ของการสอนนะครับของตัวเกมนะที่ให้เรารู้จักคุ้นเคยกับระบบ ว่าเล่นอะไรยังไง โอเคครับ พอกลับมาถึงเมืองนะครับซูโดกอนก็จะบอกว่าให้เราไปเลือกสังกัดสักที่หนึ่งในเมืองนะครับ ว่าจะเป็นการ์ด Tamer แบบซูโดกอนเนี่ย เราก็ต้องมีสังกัดก่อนนะครับ ซึ่งซูโดกอนเขาก็จะให้ตัวของ license นะครับ ใบอนุญาตการเป็น Tamer การจับดิจิมอนนะครับ รวมไปถึงคุณคาโรนะครับ เขาก็จะให้ตัวดิจิบีเทิลนะครับ หรือรถที่ใช้เดินทางนะครับ กับเราหนึ่งคันนะครับ ซึ่งรถของเรามันก็จะไม่เหมือนซูโดกอนนะ มันจะกากมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถของระดับมือใหม่นะครับ โดยเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ โดยชื่อมันคือชื่อว่า Gunner นะครับ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็ตั้งไปงั้นก็ได้ หรือใครอยากจะตั้งชื่อเท่ๆ หรืออะไรก็สามารถทำได้นะครับโอเคครับ หลังจากนี้เราก็จะต้องเลือกสังกัดนะครับ จะเป็น Blue Falcon แบบซูโดกอน Black Sword หรือว่าตัวของ Go Hawk นะครับ ซึ่งเดี๋ยว part หน้านะครับ เราจะมาเข้าสังกัดแล้วก็เริ่มผจญภัยไปในโลกดิจิมอนนะครับ ก็ไงพบกัน part หน้าสำหรับ part นี้สวัสดีครับ